โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กับ Enjoy นะจ๊ะ อีกแล้วนั่นเองค่ะ เรามาอยู่กับกิจกรรมใหม่นะคะที่อัปเดตเข้ามาใหม่ค่ะ ทุกคนเป็นกิจกรรม Mystery Box นะคะ กล่องสุ่มอีกแล้วนั่นเองลดยับดับร้อนค่ะทุกคน กิจกรรมนี้นะคะก็จะรวมสกินลดราคาที่เยอะที่สุดนะ แต่บอกก่อนว่ากิจกรรมนี้ Enjoy เคยเล่นหลายรอบแล้วทุกคน เล่นจนแบบสกินเกือบครบแล้วนะคะ กิจกรรมนะคะก็จะเป็นกิจกรรมกล่องสุ่มเลยค่ะ ทุกคนก็จะมี 2 แบบนะคะ แบบ Silver กับแบบ Gold นั่นเอง แบบ Silver นะคะของรางวัลมันก็จะเป็นสกินที่แบบไม่ค่อยสวยอะทุกคนนะ แต่ทำไมรู้สึกว่ามีแล้วเกือบทุกสกินเลยอะทุกคนมันมีครบไปหมดแล้วเนี่ย ส่วนแบบ Gold นะคะมันก็จะเป็นสกินที่แบบดูแพงขึ้นมาหน่อยนะคะ ระดับก็จะสูงขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมนี้ทุกคนเอ็นจะขอแวะไปดูอีกหนึ่งกิจกรรมนะ กับกิจกรรมนี้เลยค่ะทุกคนโปรโมชั่นเติมคูปองนะคะที่อัปเดตเข้ามาวันนี้เหมือนกันนั่นเองก็เติมสูงสุดอยู่ที่ 3,499 คูปองนะเราก็จะได้คูปองคืนมาด้วยเนี่ยทั้งหมด 100 คูปองเลยนะ พูดแล้วก็แวะเติมคูปองนิดนึงละกันนะคะทุกคนกับเพจนี้เลยค่ะ
โกลเด้นเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำราคาสุดประหยัดที่มีผู้ใช้บริการหลักหมื่นคน ให้บริการเติมเกมตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืน ด้วยสโลแกนเติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น เติม ROV เนี่ยใช้เพียง Open ID อยากเติมเกมแบบถูกคุ้มนะคะ ต้องแอดไลน์ @golden เติมเกม และอย่าลืมติดตามเพจ Golden เติมเกมจะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ อยากเติมเกมไหนก็ทักมาเลย รับรองคุ้มทุกเกมค่ะ
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ Enjoy เติมคูปองไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเข้าไปในหน้ากิจกรรมเลยค่ะทุกคนขอรับทั้งหมดเลยละกันนะ นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ ต้องเติมเพิ่มอีก 170 คูปองเหรอเอาไว้ที่หลังละกันค่ะทุกคน นี่เลยค่ะทุกคนขอแวะมาที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเป็นกิจกรรมลดยับรับสงกรานต์ค่ะทุกคนอัปเดตมาตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนแล้วนะแต่ว่า Enjoy เนี่ยยังไม่ได้ลองนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปลองกันดีกว่าค่ะทุกคนโอ้โหทุกคนเข้ามานี่คือโอ้โหเลยนะคะเหลือแค่สกินเดียวนะที่เหลือมันเป็นลูกแก้วหมดเลยนะคะเนื่องจากว่า Enjoy มีสกินครบไปหมดแล้วนะคะมันก็เลยเป็นลูกแก้วแทนนั่นเองเดี๋ยวเรากดเลือกสกินไปละกันนะคะก็สกินนี้สามารถซื้อในราคา 67 คูปองค่ะทุกคนสำหรับลูกแก้วเนี่ย Enjoy ขอไม่เลือกละกันนะคะเพราะว่ามีเยอะเหมือนกันนะทุกคนเราก็จะซื้อไปเลยนะคะในราคา 67 คูปองนั่นเองเรียบร้อยนะคะสำหรับสกินนี้เนี่ยเป็นสกินระดับ limited สีเขียวนะคะเอฟเฟกต์ไม่มีเปลี่ยนนะโอเคทุกคนเรากลับมาที่เดิมนะคะกับกิจกรรม Mystery Box นะคะมาดูกันที่ช่องแรกก่อนนะคะใช้คูปองครบ 360 คูปองนะเราก็จะเลือกรับ 1 สกินได้ทันทีนะคะทุกคนส่วนช่องที่2เนี่ยก็ไม่มีสกินให้เลือกแล้วนะคะดูดิช่องที่ 3 ก็จะเป็น 3 เอฟเฟกต์นะเดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันดีกว่าส่วน 5,590 เนี่ยคือบอกเลยว่ามีครบหมดแล้วนะคะส่วนตัวนี้เนี่ยยังขาดอยู่เหมือนกันนะคะทุกคนโอเคทุกคนเราเริ่มมาลุ้นกันดีกว่า Enjoy จะเลือกเปิดไปที่กล่องโกลนะคะเปิดครั้งแรกนะคะ370 คูปองค่ะจัดมา ได้ปะนี่ค่ะทุกคนได้แล้วนะคะ skin ของตัวเมื่อกี้ที่ Enjoy ขาดอยู่นั่นเองเรามากดรับรางวัลกันดีกว่านะคะได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะแล้วก็อยากได้อันนี้อีกนะทุกคน3เอฟเฟกต์นะคะอยากรู้ว่ามันจะสวยหรือเปล่านั่นเองส่วนของรางวัลนะคะทุกคนเรากดสามารถแลกเล่นได้อีกรอบนะคะลุ้นไปเลยค่ะทุกคนอ๋อมันจะได้มาแค่3เหรียญนะคะส่วน skin นี้นะคะเราส่งไปที่กล่องจดหมายนะโอเคไม่ต้องแสดงอีกนะคะส่วนเหรียญทองเนี่ยเราก็จะมีให้สะสมอยู่เหมือนกันนะคะเอามาแลกในตรงนี้นะทุกคนตรงนี้จอยก็มีครบไปหมดแล้วนะคะเหลือ skin ของซานิสหรอ150เหรียญโอเคจัดไปกันต่อนะคะทุกคนมา390คูปองนะคะ Enjoy จะเปิดแค่โกนะคือไม่รู้ว่าเปิดต่อไปเนี่ยมันจะได้อะไรนี่ไงทุกคนได้ skin ของซานิสอีกแล้วนะคะกดรับเลยดีกว่าตรงนี้ไม่มีอะไรให้กดรับนะทุกคนเราจะใช้คูปองให้ถึง 1,050 คูปองนะคะโอเคไปกันต่อนะทุกคน390รอบนี้ไม่มีนะคะทุกคนก็คือแบบถ้าเรามีครบหมดแล้วนะถ้าเราเปิดอีกเนี่ยมันก็จะไม่ได้อะไรแล้วทุกคนดูดิที่เหลือเนี่ยเราก็จะแลกเป็นเหรียญให้หมดเลยนั่นเองและตอนนี้เราก็สามารถแลกได้แล้วค่ะทุกคนนี่เลยคืออยากได้2อันน่ะ3เอฟเฟกต์เหรอ Enjoy ขอเลือกอันแรกก่อนละกันนะ นี่ไงส่วนอันนี้มันไม่มีอะไรให้เลือกแล้วนะคะเราก็จะเลือกเป็นลูกแก้วแทนละกันแล้วคือก็ไม่มีอะไรให้เราแลกแล้วนะคะทุกคนตอนนี้คือหมดแล้วจริงๆนะ skin ที่มีส่วนแลกเหรียญรางวัลตรงนี้ก็ไม่มี skin ให้แลกแล้วเหมือนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าของที่เราได้มาเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะอันแรกเลยนะคะทุกคน3เอฟเฟกต์นะมาดูกัน
We can rely on each other.
มันคือ skin ของอีชาหรอ นี่ไงทุกคน ได้ skin นะคะแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ภูตน้อยสังหารนะแล้วก็เอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่งค่ะทุกคนได้มาประมาณนี้เลยนะแล้วก็ skin ที่ Enjoy ได้มาเมื่อกี้นะเป็น skin
ด้วยหอกนี้ เกียรติยศจะกลายเป็นของข้า
ของซานิสค่ะทุกคน skin เก่ามากนะแล้วก็อีกหนึ่ง skin นะคะ นี่เลยค่ะทุกคน skin ที่ Enjoy ยังขาดอยู่นะและตอนนี้ก็ เหมือนจะมีครบไปหมดแล้วอะทุกคนสำหรับเอฟเฟกต์ที่เราได้มาเมื่อกี้ค่ะทุกคนตัวนี้เลยนะภูตสังหารนะคะเป็น เอฟเฟกต์สังหารนั่นเองหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนอันที่2นะคะเป็นเอฟเฟกต์ท่าวาร์ป ดูหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะและอันสุดท้ายเอฟเฟกต์วิ่งค่ะทุกคน นี่น่ารักนะ ก็เหมาะกับสกินของอิชาตัวเมื่อกี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากดใช้งานไปสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามากับสกินใหม่นะคะ ทุกคนก็จะมีเท่านี้เลยนะคะ และตอนนี้เนี่ย enjoy รู้สึกว่าสกินมันมีเกือบครบแล้วนะแต่ว่าก่อนที่เราจะจบคลิปกันไปนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูเอฟเฟกต์สกิลแล้วก็เอฟเฟกต์สกินของตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะโอเคค่ะทุกคนและตอนนี้เราก็อยู่กับสกินของน้องอิชาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สกินระดับ limited สีส้มนะคะ มันก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงนะ ก็สังเกตจาก fur ball นะคะทุกคนจากน่ารักเนี่ยมันดูแบบน่ากลัวนิดๆนะคะ เรามาดูสกิลแรกกันก่อนดีกว่าค่ะทุกคนว่าเอฟเฟกต์มันจะสวยไหม เดี๋ยวนะ สังเกตดีๆนะคะ ทุกคนเก็บ stack ครบปุ๊บเนี่ย แล้วก็กดซ้ำอีกรอบ เป็นรูปซาลาเปาหรอ เอ้ย โอเค สกิลที่2นะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะคะ สีสันค่อนข้างสวยนะ ดูดิ สกิลที่2นะ สำหรับสกิล ultimate นะคะทุกคน นี่ ก็ถือว่าสวยนะ limited สีส้มนะคะทุกคน เอฟเฟกต์ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เป็นรูปซาลาเปานะ สังเกตดีๆ นี่เรียบร้อยค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ ก็ไม่น่าจะมีสกินอะไรแล้วนะทุกคน น่าจะมีสกินเดียวนะที่มันอัปเดตเข้ามา ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นสกินระดับlimited สีเขียว แล้วก็จะมีสกินฟรีที่อัปเดตเข้ามาด้วยนะคะ คลิปนี้ถือว่ามีแค่นี้ค่ะทุกคนนะ อาจจะรีวิวน้อยหน่อยเพราะว่าสกินมันมีครบแล้วอะนะคะ เอาเป็นว่ายังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะคะทุกคน หากมีสกินใหม่อัปเดตเข้ามาเนี่ยเราก็จะมาเจอกันอีกแน่นอนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ